สมรักษ์คำสิงห์นัดเคลียร์หนี้กับสจ.ดำแต่กลับเสียชีวิตยกครัวคุณผู้ชมครับกระแสกำลังร้อนแรงเลยนะครับสำหรับเรื่องของพี่สมรักษ์คำสิงห์นะครับอดีตนักมวยโอลิมปิกเหรียญทองเหรียญแรกของทีมชาติไทยนะครับคือก็เป็นเรื่องของลอตเตอรี่เหมือนเดิมนะครับจะเห็นได้ว่า ก่อนหน้านี้พี่สมรักษ์เนี่ยเคยมีข่าวเรื่องของการโดนโกงลอตเตอรี่มาแล้วนะครับครั้งนี้ก็เป็นเรื่องของลอตเตอรี่อีกนะครับที่ พี่สมรักษ์เนี่ยต้องบอกแบบนี้ว่า พี่สมรักษ์เขาไปจอง ซื้อลอตเตอรี่นะครับซื้อลอตเตอรี่เป็นก้อนๆนะฮะเขาจะขายกันเป็นก้อนๆนะครับซึ่งก้อนหนึ่งก็มีโหหลายพันใบนะครับก็ ซื้อขายกันทำการซื้อขายกันก็เหมือนกับตอนแรกสจ.ดำเนี่ยโทรมาบอกว่า มีลอตเตอรี่หาลอตเตอรี่ให้ได้นะครับพี่สมรักก็ไปหาผู้ร่วมลงทุนมา 5-6 รายนะครับก็เป็นเงิน10ล้านบาทนะครับที่ร่วมลงทุนไปกับสจ.ดำที่ร่วมลงทุนไปกับพี่สมรักเนี่ยแล้วก็เอาเงินก้อนนี้ไปซื้อลอตเตอรี่กับสจ.ดำนะครับ พอสจ.ดำเนี่ยถึงเวลาหาของแล้วของมันไม่มีฮะพอของมันไม่มีเนี่ยพี่สมรักก็เลยแบบทำไมมันไม่ได้ของแล้วซื้อขายกันมา4งวดไม่เคยได้ของตรงตามที่ตกลงกันไว้นะครับแล้วเมื่อวานนี้เองครับก็มีการนัดกันไกล่เกลี่ยกันว่าจะคืนเงิน เวลาบ่าย 2 โมงตรงที่ร้านเสบียงทิพย์คือเป็นร้านของสจ.ดำนะครับทีนี้พอพี่สมรักไปถึงเนี่ยไม่เจอสจ.ดำนะฮะ ไปโทรไปก็ไม่รับนะครับแต่สักพักหนึ่งตำรวจโทรมานะครับก็เหมือนกับว่าก็แจ้งเหตุนะครับว่าสจ.ดำได้ก่อเหตุนะครับยกครัวเลยนะครับก็อย่างที่เป็นข่าวนั่นแหละนะฮะก็มีทั้งสจ.ดำภรรยาแล้วก็ลูกสาวอีก2คนนะครับพี่สมรักก็ตกใจมากแล้วก็รู้สึกแบบ เกิดอะไรขึ้นกันเนี่ยนะฮะก็ยังช็อกๆอยู่นะครับแล้วก็ ภาระที่พี่สมรักอาจจะต้องเคลียร์กับผู้เข้ามาร่วมลงทุน10ล้านบาทตรงเนี้ยคืออาจจะเป็นเงินของพี่สมรักก้อนหนึ่งแต่ว่าก็ต้องไปเคลียร์กับญาติของผู้เสียชีวิตก่อนว่าจะเยียวยาได้ขนาดไหนว่าจะช่วยได้แค่ไหนเพราะว่าจริงๆแล้วมันเป็นหน้าที่ของสจ.ดำแต่ว่าตอนนี้ เสียชีวิตไปแล้วก็ต้องรอดูทางญาติว่าจะยังไงนะครับแต่ว่าภาระก็ไปหนักอยู่ที่ทางพี่บาสหรือว่าพี่สมรักษ์คำสิงห์เองนะครับ ต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้นะฮะว่าเรื่องของลอตเตอรี่นะครับมันมีการโกงกันเรื่อยๆนะครับการซื้อขายลอตเตอรี่ สลากกินแบ่งรัฐบาลนี่แหละฮะ ก็มีการโกงกันบ่อยมากๆนะครับในวงการนี้ทั้งยี่ปั๊วเองนะครับก็มียี่ปั๊วหลายคนที่หนีไปอย่างที่เคยออกรายการโหนกระแสที่โกงเป็นพันกว่าล้านอย่างเงี้ยฮะ คือค่อนข้างจะน่ากลัวนะครับสำหรับคนที่ทำธุรกิจตรงนี้นะครับก็ต้องระวังด้วยนะครับสำหรับ คนที่จะทำการจองสลากกินแบ่งรัฐบาลก็ต้องดูดีๆนะครับตรงนี้ก็ฝากเตือนด้วยนะฮะ